สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ การเพิ่ม ICON ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราลง Windows เสร็จแล้วเนี่ย มันจะไม่มี ICON อะไรเลยนอกจาก ICON ตัวถังขยะนะครับ วิธีการเพิ่มนะครับ เราก็หาพื้นที่ว่างครับ แล้วก็คลิกขวา จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างสุดครับ จะโชว์ pop up ขึ้นมา Setting เราก็มาเลือกที่ธีมตรงนี้นะครับผม แล้วก็ลากเมาส์ไปที่ฝั่งขวานี้แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ โอเค แล้วก็หาคำว่า Desktop Icon Setting ตรงนี้นะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลย อาจจะโชว์ pop up นี้ขึ้นมา ตรงนี้ถ้าเราต้องการให้มันโชว์อะไรเราก็คลิกได้เลยนะครับ เช่นตรงนี้ผมจะเอาคอมพิวเตอร์ก็คือตัว This PC นะครับ แล้วก็ User File Control Panel โอเค หลังจากนั้นเราก็จะมาลอง Apply ดูนะครับ โอเค มาละ แต่ถ้าเราไม่ต้องการอยาก ให้โล่งๆเลยนะครับ เราก็ติ๊กออกหมดเลย หน้าจอเราก็จะโล่งโล่งแล้วนะครับ โอเค แต่ผมเอาไว้ดีกว่า เพื่อความสะดวกในการใช้งาน โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ขอบคุณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ